ใช่ค่ะ ครูคะของหนูครูยังไม่อ่านเลยอ่ะ
ของหนูนะครับครู
อะไรนะครับ
ของหนูนะครับ
ลากับตอนในช่วงนั้นสลับกัน
ครูครูยัง
ผมผมตบมือและพูดและร้องเพลงเป็นจังหวะได้ไหมครับ
อะไรนะ ทีละคนสิครูไม่ได้ยินเลย เอาใหม่
ไอ้ไอ้ที่ผมร้องเพลงและตบมือเป็นจังหวะได้
เอาเอาเอา detail ก่อน detail พูดว่าอะไรนะครับ
ไอ้อันที่ผมร้องเพลงและตบมือเป็นจังหวะผมได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้
โอเคครับ
อ่า
ของหนูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ ใครที่เป่าได้หมดแหละ
ครูคะของหนูอ่ะหนูส่งไปแล้วครูยังไม่ถ่าครูยังไม่อ่านเลยอ่ะ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวครูอ่านอยู่
ของหนูได้ไหม
ได้ครับได้
ของหนูด้วย
ได้ครับ
ของหนูอะได้ไหมครู
ของหนูครูยังไม่ได้เปิดอะพักขพร เดี๋ยวครูดูก่อน วันนี้มีการบ้านไหมครับ วันนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ อ่าครูวันนี้ครูได้ไปดูใบงานของนักเรียนมานะครับ ใบงานของนักเรียนน่ะ บางคนเนี่ยยังไม่ได้เขียนชื่อเลย ไม่เขียนชื่อที่ใบงานเลย
คุณครูครับตอนนี้แบตผมเหลือสิบครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวพึ่งนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า คนที่ไม่ได้เขียนชื่ออะครูเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งอ่ะก็ให้เขียนชื่อติด
ครูคะ
ชิ้นงานมา
สาวต้องไปส่งที่โรงเรียนไหมคะ
ส่งครับส่ง
ไปส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับได้ส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ อ้าว ใครมีอะไรจะถามอีกไหม มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เราเรียนเยอะมากเลยวันนี้นะครับ ไปพักผ่อนนะครับ
ไม่มีการบ้านเหรอครับ
อ้าว แล้วมีไหมล่ะ มีการบ้านไหมล่ะ วันเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีครับ
อ่าไม่มีจะอยากให้มีเหรอ
ไม่มี
ถึงถามอ่ะ
อัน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 
อ่า โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย
อะไร
ครูคะ
ครับสวัสดีค่ะจะไม่อ่อนจะเฝ้าอยู่
ครูคะเมื่อวานมีการบ้านนะคะพอดีว่าของหนูออกก่อนเมื่อวานนะ
สวัสดี
อ่า
แบบหนึ่ง
ครูช้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูชักคะเมื่อวานมีการบ้านไหมคะพอดีว่าหนูออก
เมื่อวานไม่มีครับ เมื่อวานไม่มี
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้
ได้ค่ะ
การบ้านไม่มีใช่ไหมคะครูครับ
อ้าวไม่มี
การบ้านไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี
นี่นั่นก็
แล้วค่ะ
การบ้านไม่มีใช่ไหมคะ
อะไร ไม่มี ไม่มีไม่มี
หนูออกแล้วนะ
อ่าบ๊ายบาย
เดียวเลยค่ะ
วันนี้
อะไรอะไรใครพูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวออกเลยค่ะ
เอ้า <laughs> แล้วออกไม่เป็นเหรอ
ครูชันครับจบ
ออกเป็น
เออ
แล้วครับ
ก็คืออันนี้แล้ว
จบด้วยสี
นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ครับ
อย่างเงี้ย
นี่อันนี้อันนี้